ผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะ ตอนนี้นะครับเนาะก็ท่อน้ำแตกนะ เอฟ ซี เมื่อกี้น้องมาริโอกับน้องเจ้าคุณนะฮะ ตามผมมาที่จะอ่าซ่อมท่อประปานะครับเนาะ ไหนดูซิอุปกรณ์นะครับน้อง นี่นะฮะนี่นะครับ น้องเจ้าคุณนะฮะแต่ว่าต้นน้ำอยู่ที่ไหนนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่า อ่า
พ่อไปทางโน้น
ปิดน้ำอยู่ไหนวาล์วน้ำน่ะ วาล์วน้ำนะหาวาล์วน้ำก่อนฮะ
พ่อไปทางโน้น
พ่อไปทางโน้นเหรอทางทางบ้านลุงเหรอ เนาะ
เดี๋ยวผมไปดู
อะไรนะ อยู่ตรงไหนนะ
มันไม่ใช่นะ
ลองดู
เดี๋ยวจะไปถามปะซอก่อน ต้นน้ำ อยู่ตรงไหนนะฮะเพื่อจะได้ปิดวาล์วนะฮะ นะฮะ นะครับ น้องเจ้าคุณ ตอนนี้น้องมาริโอกำลังจะ ไปดูว่าสายท่อนี้มันมาจากไหนนะฮะ อ๋อนะครับมางานแตงโมไว้อะไรคะโอ้ครับผมนะฮะน้องก็ ขอแสดงความเสียใจ ไว้อะไรอีกรอบหนึ่งนะฮะเนาะ นี่นะ ซี น้องมาริโอก็จะหาต้นน้ำก่อนนะฮะติดวาล์วน้ำนะฮะ เอฟ ซี เพื่อที่จะปิดน้ำก่อนนะฮะ หาอยู่นะฮะวาล์วน้ำอยู่ตรงไหนนะ ตรงไหนเนาะหาเจอไหมเนาะนี่นะ ถามป้าซอก่อน ต้องเรียกนายนะฮะ ต้องเรียกแอดนายมา
นายพุทธิ
อ่าอ่าหาถามดูว่าต้นน้ำอยู่ตรงไหนนะ
ให้พี่นายพุทธิมาเลย
อืม
พี่แมงเรียก
อ่า อ่าฮะ เราไปดูก่อนนะฮะ เอฟ ซี หาต้นน้ำไม่เจอนะครับ <laughs> ว่าอยู่ตรงไหนจะได้ปิดน้ำแล้วก็ ซ่อมซ่อมประปา ปะซอ ต้นน้ำอยู่ตรงไหนอะ วาล์วน้ำอะ วาล์วน้ำอะ ท่อมันแตกเนี่ย นะฮะรอก่อนนะ อ่า ครับผมคุณกรณ์วิกาเยี่ยมเยี่ยมคุณแพรวาขับรถอยู่ค่ะพี่ภูช่วยตัวเองไปก่อนนะคุณพี่ซานมากดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณมากครับตอนนี้เราก็ <laughs> จะมา ทำท่อใหม่นะครับท่อมันแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปักขึ้นมาเลยนะฮะ อ่านะครับ ต้องรอก่อนนะครับหาต้นน้ำก่อนนะฮะ มายัง เจอไหม โอ้โห
พี่นายกำลังมา
เออเพราะว่า จะต้องหาต้นน้ำปิดอ่าท่อก่อนนะ
เราต้องตัดท่อออก
ใช่ เราต้องตัดท่อที่มันแตกออกนะฮะ ไปแล้วสองพี่น้องนะสี่ คุณทำไมสวัสดีจ้าน้องปีศาจแสนสวยนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนท่อแตกตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้นท่อมาวาล์วน้ำอยู่ตรงไหน
ฮะ
วาล์วน้ำอยู่ตรงไหน
เอาแล้วมันจู่ๆมันแตกเองได้ไง
เออน้องเจ้าคุณ
ทำไม
เขาทำอะไรไม่รู้นะผมก็เพิ่งโดนตามมาเนี่ย
โอ้โห ไหนมาสารภาพใครทำนะข้อแตก
หลายครั้งน่ะ
ทำแตกยังไง
ขี่รถ
ขี่รถ แล้วไปขี่รถไปเหยียบท่อมันได้ยังไงเนี่ย
เออโอเคเสร็จแล้วนะ
โอ้โห
อ้าวใครไม่ปิดวาล์วอ่ะ
ดูดิ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดวาล์วแล้ว
ปิดเหรอ
นะอ๋อนี่แหละปิดนะ
อืม
นี่วาวอยู่ตรงนี้
อืม
อ้าวทำไมท่อไปทางนู้น
โอเคนะ
ท่อ
ไป
เรียบร้อย
แตก
ที่ไหนล่ะทางนู้น
แล้ว มาแก้
มันมั่วทางไหนไม่มีหรอก
นี่ไงท่อ
หนูขี่รถมาตรงนี้นะ
นั่นน่ะท่อจำไว้น่ะ นี่จำไว้อยู่ตรงนั้นมันจะมีวาล์วสีแดง
โอ้โห ตรงนี้อย่าขี่รถมามันโดน
นี่ตรง
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ท่อ
ติดกับรถพ่อหนูน่ะ
อย่าพึ่ง
กอกน้ำ
แก้ก่อน
ก๊อกน้ำแล้วก็อยู่ตรง
อ๋อผมรู้จักแล้วผมรู้จักแล้วผมก็นึก
ต้นไม้น่ะ
อ่ะ
ว่าคนละเส้น
เดี๋ยว
มันเส้นข้างหลังนี่แหละเข้าใจไหม
ตอนนี้ แมงทับพลูเป็นทำเป็นหรือเปล่า
อืม
แล้วไปขี่รถอะไรไปลง
ฮะ
นิดนึง
ตรงนั้นน่ะ
นิดนึง
นะ
ไปไปรอลำเลยพาน้องไปเลย
ไปล้ำก่อนไป
ไปลำเดี๋ยว
ไปล้ำไป
นาทัพภูเขาก็ทำเอง
ไปทุกคน
ไปลำ จื้อป่ะนี่อย่าขี่รถลงไปหันอีกเด้อ
โอ้โห พ่อมันอุตส่าห์ซ่อนอยู่อย่างดีแล้ว
ไปไปลำเร็วๆเขาถาไว้
รถซิ่งไหมทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยแมงทับพลูเหมือนจะเป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ยิบนี่
ไปไว้ไว้
เฮ้ยเฮ้ยแมงทับพลู
ไปทุกคน
เดี๋ยวเขาก็เฮ็ดเองไปล่ำคุณเขาถา
โอ้โหยเฮ้ยนั่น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 โชว์โชว์
น่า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 
โอเคนั่นโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมับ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 
ไปเขาถาอยู่พาน้องไปล่ำ
เฮ้ย จะได้เปลี่ยน
อาชีพไหม
เอ่ออยากอยากจะถามถามผมได้นะถ้าเกิดใช้ไม่เป็นถามได้นะ
อืม
ถามนี่นี่นี่นั่งอยู่นี่นั่งให้ถามนี่
แล้วจะทำยังไงล่ะ
งับเข้าไปเรื่อยๆ
งัดภาพไปเรื่อยๆแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะหนีบก่อนหนีบก่อนเดี๋ยวจะบอกวิธีการ
เดี๋ยวนะ
อ่ะเอาหนีบก่อนหนีบหนีบ
ได้แล้วเนี่ย
เอ้ยเอาออกก่อน
เดี๋ยวดิ อ้าว
เดี๋ยวเราจะเออ อ่ะหนีบลง แล้วก็หนีบขึ้นหนีบลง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 
ก็หนีบขึ้นเนี่ยแล้ว
ปล่อยสุดๆดิ
สุดๆแล้วไงเนี่ย
อืมหนีบขึ้นหนีบลงหนีบขึ้นหนีบลง
ให้มันไวเด้อไม่มีน้ำใช้เด้ออย่าลีลาอยู่นั่นเด้อ
แบบนี้ นี่นะแมงทับพลู
เอายังไงเนี่ยอ่ะ
นี่นะ
เออ
เออ
ทำทำทำ อืม ฝั่งนู้น แล้วท่อต่อตรง
ไหนบอกว่าทำเป็น
อืมทำไปแล้ว โอเค
ให้มันเร็วให้มันเร็วไม่มีน้ำใช้ตั้ง
แมงทับพลูเอ้ย
เปิดยังไงล่ะทีเนี้ย
นานแล้วนี่
เอา ผมว่าแมงทับพลูไม่คือหรอมะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะเดี๋ยวทำเองมันต้องทากาวก่อน
เดี๋ยวก็วัดก่อน
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมเป็นอยู่ใช่ไหม เออเอา อู้นั่นดูการแกะกาวก็น่าจะรู้แล้วว่ามืออาชีพ
แน่
นี่นี่อุปกรณ์การแกะกาวนั่นโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่า
อืม น่าน่ะ ไม่น่า
พรุนกันไปหมดเลยทีเดียวเชียว
อืม
มันต้องล้างตรงนี้ก่อนล้างท่อให้มันสะอาดก่อนท่อน่ะมัน เออเอาเอาน้ำตรงนั้นน่ะเอาน้ำอ่ะ เออ
เออ
ท่อให้มันสะอาดก่อนถ้ากาวโดนกาวมันก็ลอกออกหมดแล้วก็ฝั่งโน้นด้วย ยกท่อขึ้นมาก่อนให้มันพ้นขี้ดินก่อน เออ เออนั่นแหละ อ่าเดี๋ยวเอาน้ำล้างให้เนาะ ล้างท่อมันดีๆก่อน อ่ะยกท่อมันขึ้นมา
มามา
เอออ่ะล้างตัวโน้นด้วยเอออ่ะเรียบร้อย
อ่า อืม เรียบร้อย
ทากาว อย่าให้มันโดนขี้ดินนะ ทากาวเฉพาะตรงนี้ก็ได้เฉพาะตรงนี้ทาทาเฉพาะตรงนี้ก็ได้ ทาทั้งสองข้างเลย
เดี๋ยวดิมันเข้าได้ไหมเนี่ยมันใช่ของมันได้ไหม
มัน ฮะมันก็ใช่อะไร
โอเคนะ
ดมดูก่อนดิมันมันมันใช้ได้ไหมกาวมันหมดอายุยัง
เฮ้ยมันได้หมดแหละเดี๋ยวจะเมา
อ๋อ ทาทั้งสองข้างเลยข้างโน้นด้วย เออ โอ้โหน้องเจ้าคุณ ขับรถมาเหยียบ ขับรถสามล้อไฟฟ้ามาเหยียบตรงนี้เลย โอ้ เอาละมาลุ้นกันนะว่า แมงกะพรุนจะสามารถต่อน้ำได้หรือไม่นะ ต้องทำดนตรีไหมเนี่ย ต้องทำดนตรีเชียร์ไหมเนี่ย ไม่ต้องเนาะ
อืม
อ่านั่นนั่นนั่นเฮ้ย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 
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยท่อมันไม่ถึงว่ะเฮ้ย
ไม่ถึงแล้วก็ต้องดันท่อมาด้วยไหม
ดันท่อยังไงแล้วท่อมันฝังดิน
แล้วจะทำยังไงทีเนี้ย
ฮะ มันหมดแล้วเหรอข้อต่อเนี่ย
เขาต่ออีกเหรอ
ฮะ
เอาเขาต่อใหม่ แล้วให้มันยาวกว่านี้เหรอ
มันหมดแล้วใช่ไหม มันไม่ถึงกันใช่ไหม
อืมใช่มันไม่ถึงมัน
ต้องต้องดึงฝั่งนี้ออกมาหน่อยนึง
อืม
มันแน่นแล้วเหรอ
ยัง
ดึงดึงออกหน่อยนึง ว่ามันมันน่าจะดึงไอ้นี่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าตรงตรงนี้มันมันปี้ไปหมดแล้วไงต้องตัดออกเยอะไง ข้ออันนี้มันยังมีอีกไหม
ท่อไหน
ข้อข้อต่อเนี่ยยังมีอีกไหมในถุงนะ เอออ่ะเกือบได้แล้วอ่ะ เอาออกมาอีก ไม่อยู่แล้วอย่างนั้น ไม่อยู่
ไม่อยู่เหรอ
นี่ไงแค่นี้ไงแค่นี้มันจะหลุดแล้วเนี่ย
เออใช่
<laughs> มันจะอยู่ได้ยังไงล่ะ
และในถุงยังไงท่ออะไรนะไม่เอามาต่อเอาอ่ะ
ต่อเอาก็ได้มันเหลืออีกไหมข้อต่อน่ะ ถ้าข้อต่อไม่เหลือแล้วก็คือจบ ไม่ได้ใช้น้ำดอกวันนี้ไม่มีแล้ว
เรียบร้อย
ไม่เหลือข้อต่อ มีทางเดียวปิดเลย
ปิด
อ่าปิดท่อตัวนี้ไม่ต้องใช้ห้องน้ำฝั่งนี้
ไม่ได้เขาจะอาบน้ำยังไงล่ะ
มีไหมมีจุกปิดไหมเพราะไม่งั้นชาวบ้านก็ไม่มีน้ำใช้นี่ ปิดจุกเลย ให้ช่างตั้มเขามาทำเอา มีไหมมีมีมีจุกปิดไหม
ตัดยาวไปเหรอหรือว่าไง
ตัดตัดยาวนะวันนี้น่าจะเท่านี้
เพราะว่ามันเพราะว่าตอนแรกมันมันต้องต้องตัดยาวเพราะว่าไอ้นี่ไงมันมันมันปี้ไปหมดเลยไง
อืม อืม อืม
และนั่นอะไรนะที่ตีนเองนะลองใส่ดูดิ
มันใส่ไม่ได้
ฮะ
หาจุกมาปิดเอาไว้ก่อนไป
เหรอ
เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้ใช้น้ำกันหมดนี่นี่
ไม่ได้
เออ ตัดตัดน้ำห้องสองห้องน้ำนี่ก่อน
ปิดแล้วฉันปิดแล้ว แต่เราจะลำบาก
มันไม่นั้น มันต้องหัก ต้องมีท่อเข้ามา ยาวกว่านี้อีก
ในบ้านเองไม่มีเหรอ
ก็ต่อผมไม่มี
ฮะ แล้วแถวนั้นเองไปดูหรือยัง ไปดูซิแถวเนี้ยน่ะ
หาหาท่อท่อประปา
แถวนั้นน่ะ
มาเพิ่มอีกหน่อยนึง
แถว ตรงก่อสร้างที่บุรี่น่ะ
โอ้แมงทับปู
เนี่ยไปมันเองได้ท่อแล้วป่ะพระภู
ฮะ
นี่ไงที่มือเองอะไร
ไหนเออเราก็หาอยู่
ยังไง สองท่อ
ก็ทากาวแล้วก็นี่เข้าไป
อืม อะไรอ่ะ อืม
เองรู้ที่เปิดน้ำหรือเปล่าตรงไหน
อืม
เนี่ยตรงต้น
เนี่ย
ตรง รถดำนั่นน่ะ
อืม
วาวอ่ะ
อืมดัน ยอด
โอเคไหม
อืม
เรียบร้อย ตรงนี้ต้องหา
มีปัญหา
ไอ้วัวให้เราหาไม้หาอะไรมาวาง
เสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนาะ
เอาเอาท่อนี้ไปไปด้วย
อืม
นี่ในท่อนี้ไปเก็บด้วย
ฮะ